สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว ลำโพง บลูทูธนะฮะ ของ Bose รุ่น Soundlink Mini ทู ไม่ได้รีวิวอะไรนะ รีวิวการใช้งานเพราะว่าตัวนี้ ผมจะนำลงประมูล ที่แฟนเพจผมนะ อันห้าห้าทอยนะครับ ก็เลย มารีวิวการใช้งานให้ดูว่ามันใช้งานได้นะเว้ย อะไรทำนองนี้ ตัวนี้ Made in Mexico นะครับ ตอนผมซื้อผมซื้อกับที่ร้านมั่นคงแกดเก็ตนะ แต่ใบเสร็จไม่ไม่ได้เก็บแล้วล่ะ นานมากแล้ว น่าจะเกิน น่าจะเกิน สาม ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ แต่ ผมก็รักษาอย่างดีนะดูสิ ซีลกล่องอะไรเอ่ยยังอยู่คือกล่องยังคมอยู่เลยนะครับ อ่า ของแท้นะฮะ ของแท้แน่นอน เอาละมา ดูอุปกรณ์นะ นะก็เก็บไว้อย่างดีแหละไม่ได้ แต่ก็ใช้นะ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ได้ใช้ก็โม้ มันก็ใช้อะครับ แล้วก็ชาร์จแบตไปเรื่อยๆ ตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ย ผมว่าใช้งานได้ต่อเนื่องเนี่ยเกิน สอง ชั่วโมงอะได้แน่ๆอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับที่มันแถมมาก็จะมีหัวปลั๊กแบบเนี้ยน้าจะใช้อันนี้เป็นประจำ กรณีที่ใช้แอปไอตัวอะแดปเตอร์เขาอะนะเนี่ยเป็นหัวปลั๊ก กล้องเห็นไหมเอ่ยเนี่ยแถมมายังอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ใช้อะไร ผมไปใช้ที่ เพราะมันเป็นอ่า ตัวชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี ไงไอ้นะยังพอมี ก็เลยใช้ของมือถือมาชาร์จอ่ะหาคราวที่แกะตัวกล่องนะครับ ดูข้างใน นี่ ยังอยู่โฟมปิดก็ยังอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว body เครื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพพอใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้นะ ไม่เลวร้ายหรอก ผมตีให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ อันนี้ก็คือกล่องครับภายในกล่องนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ด้านล่างนี่มันเลื่อนออกมาได้นะ โบอย่างเงี้ยนะ ในนี้มันจะเก็บ ผมก็เก็บ อ่า แท่นครับ แท่น แท่นชาร์จ ก็จะมีอะไรมั่ง ในนี้ก็จะมี Register Product คู่มือการใช้งาน เราก็ไม่ได้ใช้อ่ะเนาะ ก็เก็บก่อนนะ ก็ไอ้นี่ที่ฉีกมาใช้ก็คือไอ้นี่ฮะ หม้อแปลงหรืออะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์คือที่เมื่อกี้เราเอา เราอันนี้ เนี่ยเราเอาไอ้กล่องชมพูเนี่ยจำได้ไหมเมื่อกี้ที่น้าพูดนะตอนแรก เอาอันนี้นะครับ ผมเอาอันนี้เสียบใช้แบบเนี้ย ดูนะ เสียบแบบเนี้ย มันก็จะกลายเป็นที่ชาร์จแล้วนะครับ ไปก็ไปเสียบเต้าหรืออะไรพวกนี้ แล้วข้างหลังตูดเนี่ยมันจะเป็น ยู เอส บี ซึ่งเขาจะแถมสาย ยู เอส บี มาให้เป็น ไมโคร ยู เอส บี แบบนี้นะ แล้วก็เอาฝั่งหนึ่งเสียบตรงนี้ แล้วอีกไอ้ฝั่งหนึ่งนี่ก็ไปเสียบที่หลังเครื่องก็ได้นะครับ หรือจะมาเสียบที่ แท่นก็ได้ แท่นชาร์จนะฮะ แท่นชาร์จคือตัวนี้ แท่นชาร์จ ของ Bose ก็ยังอยู่ เนี่ยก็เอาไอ้นี้ เสียบนะฮะ เสียบตรงข้างหลังนี้ แล้วก็เอาหม้อแปลงเสียบทางนี้ แล้วก็ ค่อยเอาเครื่อง ลำโพงเนี่ยมาวางบนนี้ มันก็จะชาร์จก็ได้ ก็เท่ดี ที่เราเห็นตามศูนย์อ่ะ เขาจะวางแบบนี้ไง เพราะว่ามันจะ ชาร์จไปด้วย เวลาจะหยิบออกก็หยิบออกอย่างนี้ไปเลยเลยใช่ไหมครับ อันนี้คือที่ศูนย์ก็จะมักมักวางอย่างนี้ แต่ผมอ่ะ ผมมักจะเสียบชาร์จจากตัวลงรูนี้เลย เห็นไหม มันมีไมโคร ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็เสียบชาร์จเลยไง ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ dock ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้ dock อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ใช้แท่น แท่นชาร์จแบบนี้นะ จะไม่ได้ใช้ อ่า แต่มันก็ หยิบออกมาใช้นะ คำว่าหยิบออกมาใช้คือหยิบออกมาลองอ่ะ ตอนซื้อมันก็ต้องลองมานะว่าอะไรใช้ได้เสร็จแล้วก็เก็บเงี้ย ไม่ได้ใช้ เอามาประมูลนะครับ รายได้ก็ นำ มาเข้ากระเป๋านะเพื่อเป็นค่าข้าวค่าอาหาร <laughs> มันดูเศร้าจังวะ คือ ยอดจากการประมูลเท่าไหร่ก็ตามนะ จบเท่าไหร่ก็ตาม สมมติจบพันเดียว ผมจะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เอาไป บริจาคให้ โรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตากนะครับ อุ้มมาอุ้มผางจังหวัดตาก จังหวัดตากเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ด้วยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดนะ อ่า นิดๆหน่อยๆนะก็ทำบุญนะครับ ไม่ได้ว่าจะบอกว่าตัวเองเป็นคนดีอะไรนะ คือก็ ช่วยๆกันน่ะ เออ คิดแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันดราม่าอีกหาว่าน้าแม่งชอบ สร้างกระแสบุญอีกไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้สร้างเนี่ยก็เก็บ เก็บใส่ไว้ในนี้นะครับ นี่ เอาละ พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูลำโพงกันนะครับ ตัวลำโพง นี่ ดู body ภายนอกก่อนนะครับ แน่นอนฮะ มันก็พอมีริ้วรอยอยู่บ้าง มันเป็นของมือสอง แต่มันเป็นมือสองจากผมเองนะ คือผมซื้อมือหนึ่งแกะกล่องมา ท่านเอาไปก็คือเป็นมือสองเลย อันนี้คือ second hand ของจริงเลย มันไม่ใช่ second hand แบบ สมมุติเราไปซื้อของที่เรียกว่า second hand มันอาจจะเป็นมือสี่มือห้ามือหกมาก็ได้ แต่เราก็เรียกว่าของมือสองถูกไหม เราจะไม่มีแบบร้านขายของมือห้าอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่มีถูกไหมมันจะเป็นขายของมือสองแต่อันนี้คือมือสองจริงๆเว้ยนะซื้อมือหนึ่งมา ก็จะเป็นตัว Bose อ่า Soundlink Mini ทู นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสองแล้วนะ รุ่นสองนะ มันจะเขียนที่หน้ากล่องนะ ว่า Soundlink Bose Bose Soundlink Mini ทู นะครับ ที่ตัวลำโพงมีอะไรมั่งก็จะมีอันนี้ด้านหน้านะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Bose นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนรูเบสรูเรารู้ว่ารูอะไรของเขาแหละ มันก็มีออกเสียงออกเหมือนกันนะ สภาพโดยรวมนะครับ อันดูใกล้ๆนะ ก็ก็พอใช้ได้นะ ผมว่า ไม่ขี้เหร่อะ ผมก็ไม่รู้กล้องมันจะได้แค่ไหนนะ แต่เราก็ให้ดูกันจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่านะเอา มา เก่าหรือเปล่าเนี่ย เอามาให้ดู อ่า เดี๋ยวผมเปิดวันที่ให้ดูก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเวลาเราปิดมือถือ อ่ะ ผมหยิบมือถือผมขึ้นมาก่อน นี่ มือถือผม สี่ เมษายนนะ สองห้าหกหก นะครับ ตอน หกโมงเนี่ย ก็คือรีวิว Bose เลยก็คือ อังคารที่ สี่ เมษายนนะครับ ได้รู้ว่ารีวิวณปัจจุบันเลยนะ ไม่ใช่รีวิวไว้นานแล้ว ไม่ใช่ อันนี้ปัจจุบันเลย อ่ะ ดูดูดูรอบเครื่องก่อน รอบเครื่องก็จะมีนี่ฮะ ปุ่ม power แล้วก็ลบ บวก ไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ ตรงนี้ไม่เคยใช้อะไม่รู้คืออะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย ตรงนี้จุดๆๆเนี่ยไม่รู้ใช้อะไร ปกติจะเปิด power แล้วก็บวกลบ อันนี้บวกลบก็คือเร่ง volume นะครับ แล้วก็บลูทูธ บลูทูธ บลูทูธเนี่ยกรณีที่ท่านยังไม่เคยไม่เคย pair ไม่เคย pair มันกับมือถือหรืออะไรนะ ต้องกดค้างนะ แล้วก็เปิดบลูทูธที่มือถือแล้วมันก็จะ pair กันนะครับ ให้ pair กันก่อนนะ อ่า แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะมี รู เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเอาสาย เหมือนมินิอ่ะมินิ สามจุดห้า มาเสียบ แล้วก็ไปเสียบกับเครื่องเล่น อย่างเช่น iPod ก็ได้ หรือเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม อะไรก็ได้ที่มันมีรูรูเสียบเหมือนรูหูฟังอ่ะ เอามาเสียบแล้วมันก็เสียงก็จะมาออกลำโพงเรา นี่นะครับ และอันนี้ก็จะเป็น Micro ยู เอส บี ก็อย่างที่น้าบอกก็คือที่ชาร์จมันนะ เวลาชาร์จ เวลาชาร์จมันก็จะขึ้น ไฟสีเขียวๆ เอ้ยไม่สีเขียวสิ สีแดงๆ ถ้ามันเต็มมันจะเป็นสีเขียวครับ อ่า อันนี้ส่วนด้านด้านล่างตรงนี้มันก็จะเป็นยางนะ ยางกันลื่นนะครับ อ้าวไปวางอ่ะมันก็จะไม่ลื่นนะเนี่ย ถ้าไปวางบนพื้นผิวมันก็จะไม่ลื่น สภาพก็ยังดีอยู่เลยนะครับ ตัวหนังสือยังไม่ค่อยลอก เพราะน้าไม่ได้เอาออกนอกสถานที่อ่ะ ถ้าฟังก็ฟังในบ้านแล้วก็นั่น จะพูดว่าไม่ค่อยได้ฟังมันก็โม้อะนะ มันก็ฟังบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับจำนวนปีที่เราซื้อมากับจำนวนชั่วโมงที่เราฟังเนี่ย ผมว่า ผมไม่น่าฟังเกิน ห้าสิบ ชั่วโมงอะ ใน สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่น่าฟังเกิน ห้าสิบ ชั่วโมงเลยครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ห้าสิบ ชั่วโมงนี่ประมาณกี่วันเอง สองวันเองนะครับ จาก สามสี่ ปีที่ซื้อมาเนี่ย สามปี สี่ ปีซื้อมาเนี่ยไม่รู้ว่า ยังฟังไม่ถึงหรอก เพราะว่า เอ่อ ตอนนั้นคุณแม่ยังอยู่นะฮะ ผมก็ไม่ได้เปิดลำโพงฟังหรอก แต่ซื้อมา เพราะว่าเพื่อนซื้อก็ซื้อด้วยกัน <laughs> เหตุผลกูมีแค่นี้จริงๆ ไม่รู้จะโกหกทำไม ก็ซื้อเขาซื้อกูก็ซื้อด้วยอะฮะ นิสัยแบบเนี้ย ก็เลยอ่ะมา ต่อไป ลองเลย มาเปิดก่อนนะครับ ก็อันนี้ผมหยิบมือถือมาอันหนึ่ง แล้วก็เปิดเครื่อง ปึ้ง
Battery one hundred percent.
มันจะพูดว่าแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะ search หาสัญญาณบลูทูธนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเปิดไว้ ผมก็เปิดบลูทูธ
Connected to No two zero Alpha Ons five five five.
อ่า มันพูดว่า นี่ฮะ มันเจอเห็นไหม Bose Soundlink Mini นี่มันจะเจอแบบนี้ เชื่อมต่อสำหรับการโทรและเสียงแล้ว อ่า มันจะพูดแบบนี้ มันจะพูดชื่อเครื่องโทรศัพท์มือถือผมอ่ะ อันห้า อันไฟไฟไฟ ก็อ่านห้าห้าครับ สงสารมันเหมือนกันนะบางที เนี่ยมันก็จะบอกว่าเชื่อมต่อการโทรและเสียงแล้ว แบตเตอรี่ เอาจะบ้าบ้าไปกดอีกอันนึง เอาไหม
Connected to No two zero Alpha Ons five five five.
อ่ะเนี่ย เห็นไหม แบตเตอรี่เหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ผม ผมเพิ่งชาร์จไปนะครับ แล้วก็เอามารีวิว คราวนี้เราจะมารีวิวเสียงกันนะ ว่ามันใช้งานได้ปกติดีนะ เราก็ต้องเปิด YouTube นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เพลงที่มัน อืม นะดูก่อนนะ แบบหนึ่งนะครับ ต้องเลือกเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ อ่ะ อย่างเงี้ยครับ อย่างพวกเพลงพวกนี้ เสียงโคตรตึบเลยนะฮะ จะบอกให้ กูเปิดเพลงอะไรวะ เอามา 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 อ่ะประมาณเนี้ยเพราะว่าเพลงเพลงพวกนี้มันเป็นเพลง no copyright อ่ะก็คือไม่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับก็เลยเอามาเปิดได้นะไม่งั้นมันจะเทสลำโพงยังไงอ่ะถ้าไม่เปิดเพลงนะฮะ ก็เอาไปลองฟังเอาไป ไปใช้งานกันดูผมผมไม่รู้ใช้คำว่าลองได้ยังไงนะเพราะมันเพราะมันก็ใช้งานได้นะครับอ่า ถามว่าเสียงดีไหมอะ Bose นะครับ Bose อ่ะ อืมตัวแค่นี้ดังลั่นห้องอืม ก็คือว่าถ้า รีบเอามาลงประมูลเนื่องจากว่าอีกอาทิตย์หนึ่งมันก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ เนาะวันนี้วันที่สี่ สี่เมษายนแล้วอีกอีกประมาณ เก้าวันก็สงกรานต์แล้วดังนั้นเผื่อใครยังไม่มีลำโพง พกไปเปิดฟังที่นู่นแบบตุ้มตุ่มตุ่มตุ้มตุ่มตุ่มแล้วเป็นของแท้นะอืม ก็เรียนเชิญนะครับมาประมูล ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรหลักฐานอะไรวะว่ายืนยันว่าเราซื้อเป็นของแท้ก็เอาด้วยเกียรติของผมนะผมซื้อของแท้มาจากร้านร้านผมผมว่าเอ่ยชื่อร้านเฮียแกนะครับผมกับเฮียแกก็รู้จักกันร้านเฮียมั่นคงนะฮะ ก็ซื้อจากที่นั่นแหละซื้อมาสองตัวของผมตัวหนึ่งเพื่อนตัวหนึ่งนะฮะแต่พวกใบเสร็จอะไรมันไม่เหลือแล้วล่ะเพราะว่าประกันเนี่ยมันประกันปีหนึ่งอยู่แล้วจริงไหม Bose อ่ะอัศวโสพลก็ประกันปีหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ยังไงมันก็หลุดหลุดประกันไปอยู่แล้วอ่ะงั้นซื้อไปก็คือมันไม่มีประกันนะแต่ มันไม่ใช่ของพังเสียงไม่แตกแน่นอนอันนี้ไม่ใช่ของพังไม่ใช่ของไม่ใช่ของเสียเป็นของใช้ได้มือสองจากผมเองดังนั้นตัดสินใจเอาเลยครับว่าท่านจะให้ราคามันเท่าไหร่และใน สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่จะชนะผมนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลอุ้งผางจังหวัดตากเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ด้วยนะครับ เอาละฮะประมาณนี้แหละลำโพงก็รีวิวประมาณนี้มันใช้งานได้อยู่แล้วพอเราปิดเครื่องเสร็จก็ปิดกดปิดนะกดทีเดียว มันก็ปิดไฟตรงนี้มันก็ดับนะฮะเอาละครับขอบคุณมากครับยังไงรบกวนด้วยนะครับนะจะได้มีตังค์ เอาไว้ไปซื้อของเล่นต่อไป